อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ทางร้านผ้าบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน เหรียญเหนือดวงวาระครบแปดรอบ หลวงปู่บุญให้ปทุโมวัดท่าม่วง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกเราแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาชมรายละเอียดของเหรียญกันนะครับ จะมีอยู่สองรายการ รายการที่สิบสองเป็นเนื้อมหาชนวน รายการที่สิบสามเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ เป็นการลุ้นเซอร์ไพรส์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราแกะซีลมาแล้วนะครับ ปกติจะได้อยู่ในซีลเดิมนะครับ เพราะว่าต้องไปลุ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ มากมายเลย ที่กล่องจะเขียนเหมือนกัน เหนือดวง หลวงปู่บุญให้ปทุโมนะครับ แล้วก็มีติดเป็นรายการทับเอาไว้ รายการที่สิบสอง เนื้อมหาชนวน รายการที่สิบสาม เนื้อทองแดงผิวรุ้ง เดี๋ยวเรามาชมรายการที่สิบสองกันก่อนนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นเนื้อมหาชนวน ก็จะมีการลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ ก็จะมีลุ้นหน้ากากเงิน ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นหน้ากากทองเหลือง หนึ่งร้อย เหรียญ ลุ้นลงยาแดงลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาส้มลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาน้ำเงินลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาม่วงลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาเขียวลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาเหลืองลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาชมพูลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาจีวร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ จัดสร้างจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อมหาชนวนรายการที่สิบสองนี้นะครับ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เดี๋ยวจะตัดซีลให้ได้ชมกันนะครับ เหรียญเหนือดวง หลวงปู่บุญให้นะครับ นี่คือด้านหน้าเหรียญ รูปทรงก็จะเป็นทรงไข่นะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าเหนือดวงอยู่ ปิดหัวท้ายด้วยยันอุณาโลม ตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงปู่บุญให้ครึ่งองค์นะครับ หันข้าง อันนี้เป็นรายการที่สิบสอง เนื้อมหาชนวน เราเปิดให้บูชากันอยู่ที่ลุ้นละ สี่ร้อย บาท เนื้อมหาชนวนลุ้นละ สี่ร้อย บาท จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญสวยงามนะครับ ด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ ครึ่งวงกลมบนนะจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบ แปดรอบก็เก้าสิบหกปีนะครับ อายุเก้าสิบหกปี แล้วก็มีตอกมอชอเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยัน แล้วมีตอกโค้ดศาลาอยู่ด้านซ้าย ตอกโค้ดเลขไทยอยู่ด้านขวา ตรงกลางก็จะเป็นยัน แล้วก็มีสองห้าหกเจ็ดอยู่ด้านล่าง ครึ่งวงกลมล่างจะเขียนว่าหลวงปู่บุญให้ปทุโม วัดท่าม่วง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เนื้อมหาชนวนครับ สวยงามอยู่แล้วครับ เนื้อมหาชนวน อันนี้คือด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านข้าง เหนือดวง หลวงปู่บุญให้นะครับ วัดท่าม่วง ฉายาพระเกจิอาจารย์เกี่ยวกับด้านเวทมนต์คาถาอาคมนะครับ ของภาคใต้ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อทองแดงต่อ รายการที่สิบสาม เนื้อทองแดงผิวรุ้ง ลุ้นเซอร์ไพรส์เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีลุ้นหน้ากากเงิน ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นหน้ากากทองเหลือง หนึ่งร้อย เหรียญ ลุ้นลงยาแดง ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาส้ม ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาน้ำเงิน ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาม่วง ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาเขียว ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาเหลือง ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาชมพู ลงยาจีวร ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาจีวร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เท่ากับเนื้อมหาชนวนและสร้างเท่ากันนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เดี๋ยวจะแกะซีนให้ได้ชมกันนะครับ องค์ตัวอย่างที่เราลุ้นมาเราเจอลงยาจีวรนะครับ ถ้าลุ้นมาไม่เจออะไรก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งล้วนๆนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงไข่เหมือนกัน ตรงกลางก็เป็นรูปหลวงปู่บุญให้นะฮะครึ่งองค์อยู่ตรงกลาง ด้านล่างก็มีคำว่าเหนือดวงอยู่นะครับ เป็นเหรียญเหนือดวง เนื้อทองแดงผิวรุ้งจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญแล้วให้บูชาอยู่ที่ลุ้นละ สามร้อย บาท อันนี้คือด้านหน้าเหรียญนะครับ สวยงามอยู่แล้วนะครับเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ รายละเอียดต่างๆจะเหมือนกัน ครึ่งวงกลมบนจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ แปด รอบ อายุ แปด รอบก็ เก้าสิบหก ปีนะครับ ต่อโค้ด ทอดอก็คือทองแดง เนื้อทองแดง ต่อโค้ดศาลาเหมือนกันด้านซ้าย โค้ดเลขไทยอยู่ด้านขวา ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ ถัดลงมาก็ สองห้าหกเจ็ด ปีพศ เครื่องวงกลมล่างก็จะเป็นชื่อหลวงปู่บุญให้ปะทุโม วัดท่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้คือเนื้อทองแดงผิวรุ้ง เขาก็จะมีความรุ้งๆอยู่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงออกผิวรุ้ง เหรียญสวยงาม ด้านข้าง บูชารุ่นละ สามร้อย บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ